สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์นะคะ เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ในวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน 2568 นะคะ ตอนนี้เราเดินเข้าฝั่งทิศตะวันออกนะคะ ตลาดนัดผ้าไหมก็จะมีเครื่องเงินนะคะ ด้านฝั่งนั้นก็จะเป็น เครื่องประดับจากงาช้างนะทุกคนจากช้างนะคะ แล้วก็มีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะเครื่องสำอางจากธรรมชาตินะคะ สมุนไพรนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคนนะคะ เครื่องเงินนะคะจำหน่ายขาย สบู่สมุนไพรใยไหมก็มีนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าข้างใน นะคะ ผ้าไหมสวยๆเลยแต่ละร้านนะทุกคน เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ร้าน วังหวานพินิจนันท์ที่เขา
นี่ครับนี่เขาอยากได้
นะคะ
เก่าเหรอ
คน
ที่ขายไปวะ ที่ขายไปเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ ขาวมานวลนะคะ
นั่นแหละ
อันนี้ลายผ้าไหมอะไรคะนี่
นาคน้อยค่ะ
นาคน้อยนะคะ
นาคน้อยค่ะ
อันนี้เราเข้ามาถึงร้าน
สมหวัง
สมหวังผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อันนี้ลาก น้อย เชิงบนล่างนะทุกคน
ค่ะ
ดูค่ะทุกคน
ค่ะ
อันนี้ ตรงนี้ ออกแบบผ้าไหมแล้วก็มีเครือผ้าไหมด้วย สวยนะคะ ทุกคน สวยนะคะ อันนี้ลายนาคน้อยนะคะ กี่ตะกอคะ
ห้าตะกอค่ะ
5 ตะกอ ชายคุยหน้านางนะคะ ยกดอก
ยกดอกพริกไทยจ้ะ
พริกไทยนะคะ5 ตะกอ ลายนาคน้อยนะคะ เดี๋ยวตรงน้องขายอยู่ ตลาดกรีนมอด้วยแล้วก็ตลาด
เอากระลาม ขาย
นัดด้วยนะคะ
สารพิม
โอ้ยมาสวยเพื่อนหมดมา
วันเสาร์ที่หน้าอำเภอนะคะ
ผู้ใด เรียกไหมบาทโทษเรียกไหมบาทโทษ
ข้างหลังลายอะไรหนูเอามาดูหน่อยสิ นะคะ
โอ้
อันนั้น
ไอ้ดักแด้ได้กระลามได้ตัวตุ่มปลาจะผู้ใด
แหละอันนั้นแหละนะคะ
โอ้ย
มันเขียวแล้วมันมอง
ฮะ
อันนี้เป็นผ้าเขียว
เขียว
เอาตัวตุ่ม
นะคะ โอ้
มันต้มกับมีเรื่องเกี่ยวต้ม
เป็นลายเหมือน ทออะไรนะกระนิวเหรอ
โอ้ยว่าเด็ก
เป็น เครือสมอริ้ว
เครือสมอริ้ว
ข้าเด็กครับ พอวัดใดเนาะ
เครือสมอริ้วนะคะ
แต่บุระ
เขาเรียกลายตีนช้าง
มันก็เพ่ ใช่ล่ะ
อันนี้เป็นผ้าอะไรคะ
ผ้าสามตะกอจ้า
โอ้ย แม่ไหมบาทโทษ
สามตะกอเท่าไหร่คะผืนนี้
โอ้ยคนหลับ
800
1,850นะคะลายสมอริ้วเนาะ นะคะ
ที่อยู่กัน
ลายสมอนะคะทุกคนมีหลายลายนะคะ
มาจะ
เนี่ยสวยสีเขียวเขียวอ่อนเนาะ
ไอ้ที่ทึกไม่อยู่ดอกหัวเลย
ค่ะ
แม่ต้องใส่
1,800
50ค่ะ
1,850 บาทนะคะทุกคนร้านของ
กระลาม
สมหวังใช่ไหม
ค่ะ
สมหวังผ้าไหมสุรินทร์นะคะเดี๋ยวต้องอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน สามตะกอ 1,850 นะคะ
คนฝากครับ ก็ขาย
โอเคค่ะ
ค่ะ
มานะคะ มีสีธรรมชาติไหม
มีค่ะ
อ่ะอยากดูสีธรรมชาติหน่อย มีสีธรรมชาตินะคะทุกคน
สีธรรมชาติเหยียบหอกจ้ะ
เหยียบเหาะนะคะลาย
ลายโฮลค่ะโฮลปลายขนอง
เหาะลาย โคนแปลกขนองนะคะสีธรรมชาติเหยียบเหาะผืนนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อยู่ที่2,500จ้ะ
2,500นะทุกคนมี เขาเรียกชายคุยหรือเยื่อย
ชายคุยค่ะ
ชายคุย
ได้ ก็ได้แม่
ชายคุยเจือยก็ได้
ใหญ่ก็ได้
ก็ได้
ชายคุยนะคะ
ยอยก็ได้ยอย
2,500 บาทเป็
ค่ะยอย
น เขกับข้าง
ค่ะเจกับข้าว
เขียวเขียวสวยเลย
นะทุกคนเดี๋ยวตรงนี้นะ
เขียว
2,500 บาท
ค่ะ
อันนี้ ติดต่อได้ทางเพจเนาะ
ของหวานผลิตนะ
หวังหวานพินิจนันนะคะ
ทางเฟซก็ได้
ก็ทางเฟซนะคะหวังหวานพินิจนันนะทุกคนก็ทักได้เลยนะคะทักได้เลยน้องก็ ทางเพจได้เลยนะทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็ของแม่นวล
ของแม่นวลจันทร์ค่ะ
แม่นวล แม่นวลจันทร์เหรอคะ
จ้า
โอ้นวลจันทร์คนสวยนะลายอะไรคะเนี่ย
อันนี้ลายทางด่วน
ทางด่วนแบบไหนคะแม่
นี่แหละแม่กล่อง
หมายขึ้นอยู่ค่ะ
มันก็ไม่สวยมันเหมือนผ้าของของปูนั่น
แต่ผ้าดีมากเลยแม่ผ้าอุโลกนะนี่ผ้าที่มีชื่อเสียง
อ๋อ มันเป็นยังไงทางด่วนไหนตั้งดูซิ ให้ดูซิ เนี่ยนะคะ อ๋อเขาเป็นยกดอก
ยกดอก5ตะกอเม็ดมะยมผ้า 6ตะกอนะแม่เนี่ย
เม็ดมะยม นะคะ
เขาเหยียบ6ตะกอ
เหยียบหกตะโก
จ้ะ
นะคะ
อุโลกเขาจะเหยียบ6ตะกอ
อันนี้เขาเรียกเป็นเชิงบนล่างเหรอคะแม่
เชิงบนล่าง
เชิงบนล่าง
แล้วก็มีหน้านางชายคุย
นั่นนะคะแม่นางชาคุยนะคะ นี่ของแม่นวลนะคะวางร่วมกันเหรออยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม
จ้า
อยู่ตำบลเดียวกัน
อยู่ตำบลเดียวกัน
อยู่ตำบลเดียวกันก็วางจุดนะคะ ของแม่นวลนะคะ
ไม่ต้องเสียพื้นที่เยอะ
ไม่ต้องเสียพื้นที่เยอะ อบอุ่นนะ น่ารักนะคะถ้าใครมาหาแม่นวลก็จะยิ้มเสมอแม่นวลมาขายกับน้องนะคะน้องผู้ชายนะคะเนี่ยนะคะ
จ้า
คนโทรไหม
คุณพอ
จ้า
คนโทรนะคะ วันนี้คนโทรมีอะไรมาโชว์บ้าง
มีผ้านี้
นี่
ผ้าคลุยยาวมากแม่
พระครูยาวเหรอ นะ
ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้า
ราชวัตร
ราชวัตรอ่ะแม่วางเลยอะไรก็ได้นะคะของมีผ้าขาวม้าราชวัตรอันนี้ผืนนี้เท่าไหร่ลูก
นี่ 1,800
1,800
1,800หนูกลางให้ดูสิ ราชวัตรทำไมเขาเรียกว่าราชวัตร
ลาดบาน
มันเหยียบสีตะกอนะครับนี่ครับ
ถ้า
เหยียบตะกอน
ยกดอก4 ตะกอ
หนูมาใกล้ๆยายหน่อยได้ไหม
เหยียบโทรศัพท์
นะ อ๋อเหรอคะอันนี้ลายราชวัตร
ครับ
เพลงก็ดังนะคะทุกคนแต่เราก็ถ่ายนะคะ อันนี้นะคะ น้องทอเองใช่ไหมลูก
ครับผม
นี่อยู่หน้าตาคนทอหล่อนะทุกคน
หลอก
คนทอมีแฟนหรือยังก็ถาม
ยาก
ยังครับโสด
<laughs>
โสดแต่ไม่รู้จะ
เอ้ยนะคะ
โสดนะไม่ใช่เหมาะ
แม่ไม่รู้จะโสดจะโสดไหมแค่นั้น
จะสดไหมใช่ไหม
โสด จ้ะ
โอ้ยตายแล้วฉันอุตส่าห์จะขายลูกชายฉันแม่ก็ตัดเสียแบบนั้นเลย
แต่ไม่โสด
<laughs> สดแต่ไม่สดนะคะ อันนี้ทำเองใช่ไหมลูกที่
ครับผม
ตรงชายนี่ก็
ได้พันเมื่อกี้นี่ก็
พันเองอ๋อนะคะ
ยากแม่มันยาว
พันยากมากมาก
มา
ยาว
ไหนดูสินี่นะคะ พันเท่าไหร่นะลูก
นี่บอก
พัน
5,000วะ
จริงแล้วเขาขายสองกว่าแต่แม่นวลเอา1,800เสียค่าส่งเองนะ
1,800เต็มหรือว่า1,850
ค่าที่ส่งฟรีรวม
1,850รวมค่าส่ง
1,850ส่งฟรีนะทุกคนนะคะ
จ้ะสวยมากเลยเหมาะสำหรับ
สวยนะคะลายราชวัตรนะคะ
ไปบ้านเลย
นี่ตัดเสื้อได้เนาะ
ตัดเสื้อ
ใช่ครับ
แต่เขาจะไม่ตัดหรอกแม่ว่า <laughs> เนี่ยสวยนะทุกคนนะคะโอเคนะคะแวะมาทักได้หนูมีเพจไหมลูก
มันสวย
ไม่มี
ไม่มีนะคะ
แม่ไม่มีเฟซบุ๊ก
มีแต่เฟซบุ๊กไม่มีเพจ
Facebook อะไรติดต่อได้ทาง Facebook เหรอ
เฟซบุ๊กเอกลักษณ์อักษรภาษาอังกฤษครับ
เอกลักษณ์อักษรนะคะภาษาอังกฤษนะคะ
AKALUK ครับ
นี่นะคะ น่ารักมากนะคะกลุ่มนี้นะคะ สังเกตได้มีแต่สวยๆเลยตั้งแต่คุณลูกสาวคุณแม่นวลแล้วก็ลูกชายนะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะแล้วก็วันอาทิตย์ก็จะอยู่ตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะแวะมานะคะมาทักทายแม่นวลได้นะคะก็มีผ้าไหมให้เลือกมากมายแล้วก็ ทักทางเพจของ
บางวันที่นั่น
หวังหวานพินิจนันนะคะทางเพจได้เลยนะคะทุกคนสนใจนะคะ เราพามารีวิวผ้าไหมของคุณหวังหวานพินิจนันแล้วก็ผ้าไหมแม่นวลนะคะอันนี้นะคะเพจนะทุกคนเดี๋ยวแม่แคปก่อน
ในเฟซค่ะ
ในเพจ
อาเตย
จำหน่ายเส้นไหม
ภาษา
เครือไหมด้วยเนาะ
ลง
ใช่จำหน่ายเส้นไหมเครือไหมด้วยนะคะวังหวานพินิจนันนะคะ
โอ้ จะเป็น
ก็ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
แกโอ้
บายสุรินทร์ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องหวังด้วยสมหวังแล้วก็แม่นวลแล้วก็ลูกชายด้วยนะคะที่อนุญาตรีวิวนะคะมาทักทุกอาทิตย์เลยแต่ยังไม่ได้อุดหนุนกันเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะแม่นวลเนาะก็ช่วยๆกันนะคะทุกคนเนาะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมด้วยเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ
ก็ดีแล้วครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม
ช่วยเป็น แล้ว
กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ by สุรินทร์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ